สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้นะคะ มาพบกับมิ้นอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวขอดู เอ่อ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีด้วยเนาะ คนที่เข้ามาดูวันนี้มิ้นมาทำหน้าที่ไลฟ์สดนะคะ วันนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้มีโปรโมชั่นดีๆเนาะ พร้อมของแถม พร้อมของแถมนะคะลูกค้า ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดไลค์กดแชร์เนี่ย บอกเลยว่าได้ของแถมมากกว่าคนที่เข้ามาดูเฉยๆด้วยนะคะ อ่า สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาดูอยู่ตอนนี้เนาะ ใครเข้ามาดูอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มิ้นด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้เดี๋ยวมิ้นจะพามาชมกับรถโฉมใหม่ปีใหม่ไมล์น้อยรถสวยคุณภาพดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆอีกมากมายเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะ ใครเข้ามาแล้วเอ่ย เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมิ้นขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะคะ อ่า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะพามาพบกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวแจ๊สนะคะที่ลูกค้านะคะสนใจกันมากมายทีเดียวเลยนะคะ เป็นรถรุ่นที่ HONDA Jazz เนี่ยเป็นรถรุ่นที่ลูกค้าสนใจกันเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผู้หญิงนะคะ หรือลูกค้าผู้ชายนะคะก็ เอ่อให้เรื่องเอ่อให้แบบความสนใจกันมามากมายเลยนะคะ กับ HONDA Jazz คันนี้นะคะ วันนี้มิ้นพาตัวนี้มา HONDA Jazz เป็นตัว อาร์ เอส ด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้บอกเลยว่าปี สิบแปด นะคะ รถเพิ่งผ่านการใช้งานมาแค่ สอง ปีเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เป็นปี สิบแปด เนาะ และเป็นตัว อาร์ เอส เป็นตัวท็อปเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มากับตัวท็อปสีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะคะที่เป็น เอ่อ ยังไงอะที่เป็นสมาชิกนะคะ หรือว่าสนใจชอบใน HONDA Jazz เนี่ย มิ้นบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีเยี่ยมมาก เดี๋ยวนะคะ พาไปดูรอบคันกันก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันก่อนค่ะ ว่าความสวยของ HONDA Jazz คันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพามาดู Honda Jazz กันก่อนนะคะตัวนี้รอบๆคันบอกเลยว่าสวยนะคะแค่เงาก็สวยแล้วนะคะลูกค้าเป็นตัว อาร์ เอส ด้วยนะคะสีส้มเนาะปีสิบแปด ปีสิบแปดนะคะตัวนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาดูรอบคันแล้วตัวนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นพาไปดูด้านในนะคะด้านในว่าจะมีฟังก์ชันอะไรนะคะแล้วก็ความสวยงามของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง นะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ ตัวปีสิบแปดตัวนี้นะคะบอกเลย ปกติเราขายราคาอยู่ที่ หกแสนต้นๆนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปแต่วันนี้เราไม่ขายราคานั้นนะคะวันนี้เรามาขายราคาแบบว่า flash sale กันเลยทีเดียวค่ะลูกค้านะคะวันนี้เรามาขายราคา flash sale กันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจรถอะไรนะคะสนใจรถคันไหนสามารถคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะ อ่ะตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นตัว Honda Jazz ตัว อาร์ เอส นะคะเป็นเบาะหนังนะคะลูกค้าขาเป็นตัวเบาะหนังนะคะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันภายในรถกันดีกว่านะคะ อ่ะลำดับแรกเนาะมาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะเลขไมล์ลูกค้าเห็นไหม แค่ สองหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองลูกค้านะคะบอกเลยว่ารถคันนี้ใช้มาสองปีกับไมล์ สองหมื่น ตกปีละหมื่นเท่านั้นเอง เนาะ ตกปีละ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะ สวยมากเนาะแล้วมาดูนะคะฟังก์ชันเนาะฟังก์ชันบนพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะคะมีสองข้างเลยนะคะก็คือข้างหนึ่งจะปรับเสียงเนาะปรับเสียงแล้วก็ปรับเป็นคลื่น เอฟ เอ็ม นะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นการเซตเนาะ ที่พวงมาลัยก็ จะมีนะคะเป็น multifunction เนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส เป็นตัวท็อปของเราเลยทีเดียวนะจ๊ะ ให้ลูกค้าดูเลขไมล์ก่อนนะคะสวัสดียามเย็นนะคะบางท่านอาจจะขับรถกลับบ้านเนาะขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะส่วนใครเข้ามาดูไลฟ์สดกับมิ้นวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะจ๊ะ หรือลูกค้าท่านไหนชอบรถคันไหนนะคะสามารถสอบถามขึ้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามิ้นมีหรือว่าเอ่อยังไงเดี๋ยวมิ้นจะพาไปชมได้นะคะตัวนี้เป็นหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะคะลูกค้าเนาะ ตัวนี้เป็นหน้าจอเวลาที่เราเอ่อเวลาที่เราจะถอยหลังเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงจอนี้เลยนะคะเพราะมีกล้องหลังเนาะนี่นะคะมีกล้องหลังนะคะ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะคะตรงแอร์เนี่ยก็เป็นแอร์เอ่อออโต้แล้วนะคะเป็นเป็นแอร์ออโต้เนาะไม่ใช่ manual นะคะ อ่าเป็นเกียร์เป็นเกียร์ ออโต้ด้วยนะจ๊ะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าไม่ใช่เบาะผ้าเนาะเป็นเบาะหนังสวยๆสีดำแบบนี้เลย ภายนอกสีส้มแต่ว่าภายในสีดำค่ะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ชอบนะคะ เอ่อชอบในตัว HONDA Jazz นะคะ รถรุ่นนี้เป็นรถที่ลูกค้าสนใจสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ อ่าให้ลูกค้าดูก่อนภายในเนาะ อ่า ดูรอบๆคันนะคะ ลูกค้า บอกเลยว่ารถที่บอยออโต้กรุ๊ปเนี่ยเราไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะคะ รถที่นี่มีแต่รถที่สวยนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยคุณภาพดี ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องกลัวเรื่องที่ว่าลูกค้าจะซ่อมเลยนะคะ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อม เพราะรถที่บอยออโต้กรุ๊ปเนี่ยการันตีแน่นอนค่ะ การันตีแน่นอนเรื่องคุณภาพแล้วก็เรื่องความสวยให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือมิ้นก็จะพามาชมเนาะ อันนี้เป็นตัวด้านหน้าด้านในนะคะ แล้วก็เป็นตัวด้านหน้าคนขับเนาะ แล้วก็จะให้ชมกันว่าแอร์เป็นแอร์แบบแบบว่าแอร์ออโต้แล้วเนาะ แล้วก็มีหน้าจอให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ส่วนไมล์น้อยอีกตั้งหากเนาะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ลูกค้าปีสิบแปดสีส้มนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ให้มาดู ด้านคนนั่งกันมั่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะ ตัวคนนั่งเนาะ อ่า นี่เลยนะจ๊ะ อ่ารถแจ๊สเนี่ย แจ๊สเนี่ยมันก็จะปรับเบาะได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ ทำงานค้าขายหรือเป็นเอ่อลูกค้าที่ทำงานเกี่ยวกับขนของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถ สามารถปรับเบาะได้นะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวปรับเบาะให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ตัวนี้สามารถปรับเบาะเข้ามาได้นะจ๊ะ พื้นที่มันก็จะเยอะมากเลยทีเดียว เดี๋ยวมิ้นไปปรับฝั่งนู้นก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราลองปรับเบาะให้ลูกค้าดู อ่ะนี่นะคะ นี่ก็คือเวลาปรับเบาะบอกเลยว่าพื้นที่จะเยอะมากค่ะลูกค้า พื้นที่จะเยอะมากค่ะ เนาะ พื้นที่จะเยอะมากลูกค้าที่ทำงานค้าขายนะคะ ขายเสื้อผ้าเนาะ ขายเสื้อผ้า ขายของความงาม ขายเอ่ออุปกรณ์พวกเครื่องสำอางที่ร้านไม่ได้ใหญ่มากนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ไปทำการค้าขายก็ได้ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะที่ ทำงานพนักงานบริษัทหรือจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถใช้คันนี้เป็นการสะดวกในการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะขนทั้งคนขนทั้งของไปได้หมดเลยนะคะ มีลูกค้าที่ตอนนี้มีลูกค้าสอบถามเข้ามาว่ามีโตโยต้า ผิวไหมคะอ่าตอนนี้คันนี้ยังไม่มีเนาะ ตอนนี้คันนี้ยังไม่มีนะคะ ลูกค้า ส่วนคุณไกลแค่ไหนคือใกล้มีสีขาวไหมคะ สีขาวตัว อาร์ เอส
เข้ามา
ยังไม่เข้ามานะจ๊ะ
กำลังเข้ามา
สีขาวกำลังเข้ามาค่ะ ลูกค้าตัว อาร์ เอส กำลังจะเข้ามาแล้วเนาะ แต่มีเป็นตัวอื่นนะคะ ลูกค้าสีขาวแจ๊สเนี่ยมีเป็นตัวอื่น แต่ตัว อาร์ เอส อะกำลังจะเข้ามา แต่สีขาวเนี่ยมีจะเป็นตัว V ใช่จะเป็นตัว V ค่ะ ลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากดูนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูถ้าเป็นตัว V นะคะ แต่ถ้าตัว อาร์ เอส เนี่ยสีขาวยังไม่เข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะเข้ามาแล้วนะคะ อ่ะนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังเนาะ ด้านหลังแล้วก็ด้านในของรถนะคะ ด้านหลังแล้วก็ข้างในเนาะ ให้ลูกค้าดูเลยว่ามันกว้างขวางขนาดไหนนะคะ เป็นตัว อาร์ เอส เป็นตัว อาร์ เอส เนาะ นี่ ไม่ว่าจะขนคนจะขนของไปได้หมดเลย ไปได้ทั้งคนทั้งของหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ทำงานทุกอาชีพนะคะ ใครสนใจทำงานอะไรไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายเอ่ยหรือว่าจะทำงานบริษัทหรือจะเป็นพนักงานนะคะ ขอแค่ลูกค้านะคะ เข้ามาสอบถามเราก่อน ไม่ว่าลูกค้าจะติดแบ็คลิสต์นะคะ หรือว่าจะไม่ติด หรือว่าเป็นประวัติใสประวัติดีติดแบ็คลิสต์อะไรลูกค้าเข้ามาสอบถามเราก่อน เรามีทางออกให้ลูกค้าทุกช่องทางนะคะ เพียงลูกค้าเข้ามาสอบถามเรานะคะ แล้วก็เข้ามาปรึกษากับเรา บอกเลยว่าที่บอยออโต้กรุ๊ปเนี่ยจะมีทั้งเอ่อแอดมินนะคะแอดมินแล้วก็เซลล์นะคะ ที่คอยทำหน้าที่ตอบคำถามลูกค้าได้ดีมากๆ แล้วก็จะเข้าไปดูแลลูกค้าทุกๆท่านนะคะ แบบว่าประหนึ่งแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาอะไรมาเข้ามาคุยกับเราก่อนเนาะเราพร้อมจะเปิดใจคุยกับลูกค้า แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับไปนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะลองเปิดตัวเครื่องให้ลูกค้าดูนะคะ ตัว อาร์ เอส ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวจะลองเปิดตัวเครื่องนะคะ ด้านหน้าให้ลูกค้าดู อ่ะมีลูกค้านะคะ คุณพี่แพรวพี่แพรวถามมาว่าราคาเท่าไหร่คะ ตัวนี้นะคะหกแสนกว่าเราไม่ขายปีสิบแปดด้วยนะคะพี่แพรวค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปปีสิบแปด หกแสนกว่าเราไม่ขาย วันนี้เอาไปราคาแบบว่า flash sale กันไปเลยนะคะ วันนี้มิ้นปล่อยให้ในราคาแค่ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มและคุ้มมากๆ เพราะรถเป็นปีสิบแปด ไมล์แค่ สองหมื่น กว่าเนาะสภาพยังสวยและดีและเนียบมากนะคะ เรื่องคุณภาพนี่คือเยี่ยมเลยนะจ๊ะ อ่ะนะคะเดี๋ยวมิ้นให้มาดูตัวเครื่องกันเลยทีเดียว นะคะ อ่ะเดี๋ยวพาลูกค้าชมตัวเครื่องก่อนนะคะบอกเลยว่าเครื่องของเราใหม่มากนะคะสีเนี่ย ดูสีได้สีนี่ยังมาจากทางโรงงานอยู่เลยนะคะลูกค้าที่เป็นลูกค้าผู้หญิงไม่ต้องห่วงว่าดูรถไม่เป็นจะดูรถยังไงจะออกยังไงต้องใช้ช่างมาดูไหมอะไรยังไงนะคะมิ้นบอกเลยว่าตอนที่มิ้นเนี่ยมาดูที่นี่มิ้นแต่ก่อนมิ้นก็เป็นคนที่ดูรถไม่เป็นเหมือนกันนะคะแต่พอมิ้นมาอยู่ที่นี่เนี่ยเออก็จะมีพี่เซลล์คอยแนะนำนะคะก็ทำให้มิ้นดูเป็นนะคะมิ้นก็เป็นผู้หญิงที่ดูรถเป็นแล้วทุกวันนี้ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากดูรถนะคะไม่รู้จริงๆว่าตรงไหนเป็นยังไงเข้ามาค่ะเดี๋ยวเซลล์เราแนะนำให้นะคะเดี๋ยวลำดับแรกเนาะเดี๋ยวเราพามาดูก่อนนะคะให้ลูกค้าดูตัวน็อตก่อนจริงๆอ่ะเรามาไลฟ์ทุกไลฟ์อ่ะเราอยากให้ลูกค้ารู้และลูกค้าดูนะคะอยากให้ลูกค้ารู้แล้วลูกค้าดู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 เป็นเนาะจะได้แบบว่าลูกค้าจะได้มั่นใจนะคะแล้วก็จะได้รถที่มีคุณภาพที่ดีกลับไปด้วยดูตัวน็อตก่อนค่ะตัวน็อตว่ามีการไขไหม ตัวน็อตสีเดิมไหมมีการถูกไขไหมนะคะทางเราจะให้ดูตัวน็อตก่อนเนาะตัวน็อตเป็นลำดับแรกให้ลูกค้าดูตัวน็อตนะคะถ้าสีต่างกันมีรอยไขแสดงว่ารถอาจจะเคยมีปัญหามานะคะลูกค้าค่ะอ่ะต่อไปนะจ๊ะ ต่อไปให้ดูเป็นตัวข้างบนนี้เลย ตัวข้างบนค่ะจะเป็นพวกรอยเม็ดอาร์ต ทั่วๆไปนะคะเป็นรอยเม็ดอาร์ตเนาะแล้วก็เอ่อเป็นตัวมช ตรงนี้นะคะเป็นตัวมชกนะคะลูกค้าค่ะบอกเลยว่าถ้ารถมีปัญหาแล้วตัวมชกตัวเนี้ย ตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ตัวแท้เนี่ยจะทนกับความร้อนได้ไม่นาน นะคะแต่ถ้าเป็นตัวแท้เนี่ยมันจะอยู่กับรถได้ไปอีกนานมากๆเลยนะคะเพราะว่ารถเนี่ยตัวเครื่องอ่ะมันจะร้อนมากๆมันจะร้อนมากๆเลยทีเดียวนะคะลูกค้าอ่ะให้ลูกค้าลองดูเครื่องภายภายในรอบๆ อ่ะแล้วก็นะคะมีลูกค้าสอบถามเข้ามาว่ามีรีโวหน้าล็อกโคสี่ประตูไหมครับ มินจะแจ้งนิดนึงนะคะว่าตอนนี้เรามีล็อกโคนะคะ มีตัวล็อกโคแต่เป็นล็อกโค cab มีตัวล็อกโคแต่เป็นตัว cab นะคะลูกค้าเนาะยังไม่ใช่ยังตอนนี้สี่ประตูยังไม่ได้เข้ามาแต่เดี๋ยวจะมีเข้ามาแน่นอนนะคะถ้าลูกค้าสนใจแต่ตัว cab มินก็บอกว่าบอกแล้วว่าสวยมากถ้าลูกค้าที่อยากรู้นะคะสามารถเข้าไปดูในรูปหรือว่าเข้าไปดูในไลฟ์ก่อนๆได้นะคะเพราะว่ามิ้นกับพี่วูดดี้เนี่ยก็จะพาดูล็อกโคเพราะว่าลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะมาก อ่ะให้ลูกค้าดูนะคะอันนี้ให้ดูเป็นตัวเครื่องไปก่อน อ่าว่าตัวเครื่องของเราเสียงก็เงียบนะคะแถมเครื่องยังสวยและคุณภาพยังดีอยู่ไอ้ที่แต้มๆสีมายังเป็นสีจากศูนย์เลยนะคะสีจากศูนย์เลยนะคะลูกค้าขา เนาะ อ่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยแล้วคุ้มแล้วก็แบบดีดีดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟังก์ชันเอ่ยนะคะ ฟังก์ชันเอ่ยคุณภาพรถเอ่ยหรือว่าราคานะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้ม ลูกค้าถ้าถามว่าอาจจะมีลูกค้านะคะ มิ้นขอเอ่อพูดในไลฟ์สดละกัน จะมีลูกค้าเนี่ยที่ชอบสอบถามเข้ามากันเยอะมากๆนะคะ ที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาว่า เออเนี่ยค่ะรถมือหนึ่งกับรถมือสองแตกต่างกันยังไงคะทำไมผ่อนเท่ากันเลยคะ เอ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มิ้นขอแจ้งไว้ณที่นี้เลยว่าลูกค้าลองไปเอาราคามือหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเทียบกับราคามือสองมันก็ต่างกันแล้ว แล้วบอกเลยว่ารถราคามือสองรถมือสองที่คุณภาพเกรดยังดีอย่างเงี้ย แล้วราคาลดไปแบบสามแสนนะลูกค้าลูกค้าเอาเงินสามแสนตรงนั้นไปเก็บไว้ได้เลยอะค่ะ แล้วตัวนี้มันแค่แปดแสน เอ้ยรถตัวนี้แค่ห้าแสนแปดนะรถตัวนี้แค่ห้าแสนแปด ห้าแปดสองเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มิ้นก็จะแจ้งนิดนึงว่า เอ่อ ลูกค้าที่ถามเข้ามาเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะรถอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันค่ะ แต่ว่าถ้ามือหนึ่งเนี่ยลูกค้าอาจจะต้องมีดาวตามราคา ตามราคาเอ่อสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แต่ว่ามาที่บอยออโต้กรุ๊ปวันนี้คือลูกค้าได้ทั้งฟรีดาวน์ ลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ซึ่งทางเราเนี่ยทางเซลล์ทางมิ้นทางเซลล์ท่านอื่นๆก็จะไปขอกับทางไฟแนนซ์ให้ว่าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษช่วยเราหน่อยเออเราก็จะไปขอให้นะคะ บอกเลยว่าเซลล์ที่นี่น่ารักทุกคน ลูกค้าสามารถคุยกับเขาลองคุยกับเขาแล้วลองขอเขาดูว่าพี่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษจังเลยต้องทำยังไง เรามีเงื่อนไขต่างๆให้ลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าที่จะติดแบ็คลิสต์เอ่ยลูกค้าก็มาสอบถามกับเราก่อน เรามีหนทางแล้วเราก็จะแนะนำวิธีที่ลูกค้าจะสามารถออกรถได้ บางทีลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์อะค่ะ หมดหนทางและไม่รู้จะไปที่ไหน ไม่รู้จะทำยังไง ไปออกที่ไหนก็ไม่ได้ มาหาเรานะคะ มาหาเราที่บอยออโต้กรุ๊ปเราช่วยคุณได้ เราให้คำแนะนำกับคุณได้นะคะ เนาะ อ่ะช่วงนี้นะคะฝนก็กำลังจะตกนะคะเอ่อบางคนเนี่ยก็อาจจะกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะเพิ่งเลิกงานด้วยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวมิ้นฝากไว้ตัวตัวนี้นิดนึงนะคะ ตัว HONDA Jazz RS นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะจ๊ะ ปี สองพันสิบแปด เป็นตัว RS ตัวท็อปของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจตัวนี้ เอ่อทัก inbox เข้ามาหาเราได้เลยนะคะทำเรื่องจองวันนี้แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าทำเรื่องจองเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเงินจองไอ้เงินจองตรงเนี้ยที่ลูกค้าจองเข้ามาลูกค้าไม่ได้เสียฟรีนะคะ ลูกค้าค่ะทางเราไม่มีการเอาเงินจองลูกค้าไปทำอะไรเด็ดขาดแต่ว่าเราจะเอาเงินจองที่ลูกค้าจองเข้ามาเนี่ยเป็นการการันตีให้เราว่าทางเอ่อทางเซลล์เนี่ยจะต้องมีการไปติดต่อคุยกับทางไฟแนนซ์แล้วก็ไม่ได้ไฟแนนซ์แค่เจ้าเดียวมีเป็นสิบเจ้า นะคะ เพราะว่าที่ของ บอยออโต้กรุ๊ป เนี่ยไม่มีการดองเคส แล้วก็ไม่ได้มีการแบบว่ามาหมกเคสแน่นอนนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าทำเรื่องจองเข้ามา เราจะได้ไปประสานงานกับทางไฟแนนซ์ให้ลูกค้า แล้วก็เรื่องมันจะเร็วมากขึ้น ส่วนลูกค้าที่จองเข้ามาเนี่ยแค่พันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็จะได้โปรโมชั่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เป็นบัตรช่วยเหลือฉุกเฉินนานหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นบัตรเติมน้ำมันให้อีกด้วยอีกห้าร้อยบาทนะคะ ลูกค้าลูกค้ามีแต่ได้กับได้นะจ๊ะอ่ะส่วนวันนี้เนาะ ส่วนวันนี้ฝนก็จะตกแล้วให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ มินก็ขอฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็น Jazz อาร์ เอส นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคาย่อมย่อม ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฝากไว้ในใจของลูกค้าด้วย ถ้าสนใจตัวนี้นะคะ ถ้าสนใจตัวนี้ไม่ว่าลูกค้าจะดูจากในเน็ตนะคะ ในเพจของเรานะคะ ใน ยูทูบ นะคะ หรือช่องทางอื่นๆนะคะ มิ้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามในเพจนะคะ แล้วก็ใน ยูทูป นะคะ แล้วก็ใน Google นะคะ ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ พวกเราบอยจากบอยออโต้กรุ๊ปเนาะ แล้วส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากที่จะ มาเนาะ ลูกค้าท่านไหนอยากที่จะมาหามิ้นหรือมาหาเซลล์ท่านอื่นๆได้ที่บอยออโต้กรุ๊ปเนี่ยสามารถมาได้เลยนะคะ ที่บอยออโต้กรุ๊ปเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ถ้ามีวันหยุดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะแจ้งทางหน้าเพจทันที แต่ว่าตอนนี้ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าค่ะ ไม่มีวันหยุดจันทร์ถึงอาทิตย์เข้ามาเลย ไม่ว่าลูกค้าจะหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ถึงศุกร์เข้ามาได้เลย ไม่มีวันหยุดจะมีเซลล์คอยต้อนรับลูกค้าเสมอนะจ๊ะ แล้วก็ส่วนลูกค้าที่อยากจะเข้ามาเนาะ อยากที่เข้ามาบอยออโต้กรุ๊ปเนี่ยที่เต็นท์บอยออโต้กรุ๊ปเนี่ยอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ สุวินทวงศ์ซอยสี่นะจ๊ะ หรือว่าลูกค้าเนี่ยจะ search ที่ใหญ่ๆก็ได้ก็คือโลตัสมีนบุรีนะคะ โลตัสมีนบุรี หรือว่าจะเป็นสุวินทวงศ์ซอยสี่ก็ได้นะคะกับหรือใกล้ๆกับจตุจักรสองตลาดมีนบุรีนะคะ ลูกค้ามิ้นฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะมาให้กำลังใจกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจให้มิ้นด้วยนะคะ ฝากไปกับตัวนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นไปแล้วนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ